หลายคนบอกว่ากินน้ำผึ้งผสมมะนาว มาสเตอร์ไม่แนะนำเลย และเรื่องสุดท้ายที่เราจะพูดในวันนี้ก็คือ การพักผ่อนให้เพียงพอและการดูแลเสียงตัวเองให้ถูกต้องนะครับ หลายคนถามมาสเตอร์มาหลายครั้ง แล้วก็มีหลายคนสงสัยว่าเราต้องดูแลเสียงยังไง เราต้องกินอะไรเสริมนู่นนี่นั่น จริงๆเราไม่ใช่แค่ดูแลเสียงครับ เราจะกลายเป็นว่าเราจะดูแลทั้งร่างกายของตัวเอง เวลาเราจะร้องเพลง หรือเราต้องไปเรียนร้องเพลง หรือเราต้องขึ้นคอนเสิร์ตอะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ หนึ่ง นอนให้ครบ แปด หรือ เก้า ชั่วโมง ย้ำนะครับ นอนให้ครบ แปด หรือ เก้า ชั่วโมง เพราะว่าเส้นเสียงของเราจะได้การพักผ่อน และจะได้ทำงานเต็มที่ ถ้าเรานอน ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมง หรือ สี่ ชั่วโมง ติดต่อกันไปซ้ำๆ เคยได้ยินคำว่าพักผ่อนน้อยแล้วร่างกายไม่แข็งแรงไหมครับ เสียงเราเหมือนกัน ถ้าเรายิ่งพักผ่อนน้อยยิ่งนอนวันละ ห้า ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง บางคนนอน สอง ชั่วโมงก็มี ทำอย่างนี้ทุกวัน เกิดอะไรขึ้นครับ เป็นไข้ ตัวร้อน และไม่สบาย เจ็บคอ น้ำที่เราจะต้องทานหรือดื่ม ก็มาสเตอร์เน้นเป็นน้ำเปล่าอุณหภูมิห้อง อย่าดื่มน้ำที่ร้อนจนเกินไป หรือน้ำที่เย็นจนเกินไป ดื่มน้ำที่ทำไมครับ อุณหภูมิห้อง และถ้าจิบ แต่มาสเตอร์คิดว่าดื่มไปเลยดีกว่า <laughs> ดื่มไปเลยครับทุกคน ดื่มไปเลย วันหนึ่งดื่มน้ำวันละแปดแก้ว นู่นก็ให้ร่างกายของเราดีและเสียงของเราดีขึ้นด้วย เน้นนะครับ หลายคนบอกว่ากินน้ำผึ้งผสมมะนาว มาสเตอร์ไม่แนะนำเลย สิ่งที่จะช่วยให้เสียงเราดีขึ้นจริงๆก็คือทำไมครับ พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำเปล่า และพยายามอย่าตะโกน การตะโกนเนี่ยร้ายแรงมาก ห้ามตะโกน แต่ว่าเวลาเราพูดเนี่ยเราก็พูดพูดปกติได้ แต่ไม่ใช่ตะโกนทุกวันทุกวันทุกวัน สิ่งที่ตามมาเกิดอะไรขึ้น เสียงแหบนะครับ การทำอย่างนี้ไม่ใช่แค่การดูแลเสียงของเราให้ดี แต่เป็นการรักษาสุขภาพทั้งร่างกายของเราด้วย เพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็น่าจะรู้ดีว่าโรคโควิด สิบเก้า ก็ยังไม่หายไป ก็ยังอยากให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพเส้นเสียงตัวเองและทำไมครับ สุขภาพร่างกายของตัวเอง ก็วันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับผม